นิทานของโลก โลกเป็นของเด็ก เรื่อง เด็กชายกับดวงดาว นั่นไง ดวงดาวที่เธอใฝ่ฝัน หรือเธอจะแค่นั่งมองมันเท่านั้น ออกจากความคุ้นชินทั้งมวล ลุกจากเตียงที่เธอนอน ก้าวออกจากบ้านที่เธออาศัย เดินออกจากเมืองที่เธอเคยอยู่ แล้วมุ่งหน้าไป เธอจะต้องแรมทางไกล และต้องข้ามภูเขาอีกหลายลูกด้วยความเพียร ยามเธอเหนื่อยได้นั่งพัก แต่เธอต้องไม่ละสายตาจากเป้าหมายที่เธอใฝ่ฝัน ระหว่างทาง หากเธอได้พบกับทุ่งดอกไม้ เธอควรได้ชื่นชมความงามของมวลดอกไม้ เธอควรได้สูดกลิ่นหอมอันชื่นใจ แต่เธอจะต้องตัดใจจากความลุ่มหลงเพื่อมุ่งหน้าต่อไป บางคราเธอจะเจอป่าที่เต็มไปด้วยหนามอันแหลมคมที่ขวางเธอไว้ เธอต้องฝ่าไปด้วยความอดทน รอยขีดข่วนบนร่างกายนั่นละคือร่องรอยที่ทำให้เธอเติบโตขึ้น เธอต้องเผชิญสัตว์ร้ายและอันตรายอีกนานา ความกล้าหาญจะทำให้เธอพิชิตทุกสิ่งไปได้ หากเธอได้พบกับพระราชาผู้เงียบเหงา เธอจงเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้พบผ่านมา แต่เธออย่าได้ลืมเล่าถึงความใฝ่ฝันของเธอ หากเธอได้รับการชุบเลี้ยงจากพระราชาผู้มั่งคั่ง เธอต้องเด็ดเดี่ยวที่จะละทิ้งความสบายทั้งมวลเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของเธอ แม้ร่างกายเธอย่างเข้าสู่วัยชรา หากเธอยังพบหุบเหวอันลึกเร้น หรือขุนเขาอันสูงตระหง่านขวางกั้นเธอไว้ เธอยังต้องพยายามต่อไป โดยปีนลงและปีนขึ้นอีกฟาก เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่เธอใฝ่ฝัน เมื่อไปไกลถึงเส้นขอบฟ้า นั่นละที่เธอจะพบว่าได้เข้าใกล้ดวงดาวที่เธอใฝ่ฝันที่สุด แล้วทะยานออกไปคว้าดาวที่เธอใฝ่ฝัน ผู้ใหญ่ใจดีที่แต่งเรื่องสนุกๆคือ ครูใหญ่วิเชียร ไชยบัง ครูใหญ่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ผู้ใหญ่ใจดีที่วาดรูปน่ารักน่ารักคือ ครูปรีดา ปัญญาจันทร์